Hello，大家好，欢迎大家收看开心学汉语直播视频第一千零二十五集。สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Poppy Yang เรียนสนุกเรียนง่ายได้ผลแน่นอน วันนี้นะคะ จัดเต็มกับประโยคภาษาจีนนำเที่ยวนะคะ จริงๆอ่ะมีหลายประโยคแต่ว่า Poppy Yang จัดมาให้ทุกคนนะคะ วันนี้เอาคืนนี้ดีกว่าคืนนี้สามประโยคก่อนนะคะ ใครอยากเรียนรู้เพิ่มเติมนะคะ สามารถติดตามกดกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะ Poppy Yang ซื้อมาสอนฟรีทุกวันที่หน้าแฟนเพจ Facebook เลยนะคะ วันนี้ สาม ประโยคนำเที่ยวน่ารู้ในภาษาจีนนะคะ มาเลย ใครพร้อมแล้วมาเรียนด้วยกันได้เลยนะคะ大家晚上好สวัสดีตอนกลางคืนค่ะ มาแล้วทักทายกันได้เลยนะคะ อืม วันนี้เสียงชัดไหม เสียงชัดไหมคะ声音清楚吗？声音清楚吗？清楚对吧？嗯。อ่ามาเริ่มเลยนะคะ วันนี้ดึกแล้วเดี๋ยวซึก็เริ่มเลยนะอ่ามาดูกันตรงนี้ประโยคแรกเลย第一句ประโยคที่หนึ่งเลยนะคะ ก็คือ欢迎到泰国来欢迎到泰国来晚上好老师你好น้องโน้ตสวัสดีค่ะ欢迎到泰国来首先呢我们先看这个欢迎这两个字是什么意思ปวริศ你好ค่ะ欢迎แปลว่าอะไร欢迎นะคะคือยินดีต้อนรับ welcome ใช่ไหมคะ เวลาที่แบบเพื่อนเรามาเที่ยวเมืองไทยหรือว่าลูกค้านะคะผู้โดยสารเนี่ยมาเมืองไทยนะหรือจังหวัดบ้านเกิดหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะต้อนรับด้วยคำว่า欢迎欢迎นะคะแล้วตามด้วยเต้าแปลว่ามาถึงอ่าพอลงสนามบินปุ๊บ欢迎到欢迎到นะคะขอต้อนรับนะคะทุกคนมาถึง welcome to นะคะ泰国欢迎到泰国นะคะก็คือเป็นไงบอกว่ายินดีต้อนรับมามาสู่เมืองไทยนั่นเอง พี่ชินบอก欢迎你ถูกต้องค่ะ欢迎你ได้เหมือนกันนะคะ欢迎你ก็คือยินดีต้อนรับคุณนั่นเองเนาะได้อยู่นะคะอืม所以呢欢迎到泰国แล้วทำไมต้องมีไหลนะคะไหลตัวนี้เนี่ยในประโยคนี้ใช้ในการบอกทิศทางนะคะว่ามาที่นะคะ จริงๆแค่欢迎到泰国แค่นี้ก็ได้แล้วแต่อยากจะเน้นว่าเนี่ยมาหาฉันไง欢迎到泰国来ยินดีต้อนรับมาสู่ประเทศไทยนะคะ欢迎到泰国来บางคนก็ถาม Poppy Yang ชื่อว่าเอ๊ะ欢迎来到泰国ได้ไหมอ๋อก็ได้เหมือนกันนะคะอ่า欢迎到马来西亚也可以欢迎到马来西亚欢迎到中国欢迎到清迈都可以นะคะอ่ะนี่คือประโยคที่หนึ่งวันนี้จัดสามประโยคยี่สิบนาทีแยกย้ายนะคะใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์点赞送大爱还有分享กดไลค์กดหัวใจกดแชร์ให้ Poppy Yang 老师เลยนะอ่ะ ประโยคที่หนึ่งไปแล้ว欢迎到泰国来นะคะ第二句นะคะเวลาที่เราอยากจะช่วยเหลือนะคะผู้โดยสารอยากจะช่วยเหลือเอ่อนักท่องเที่ยวนะคะวันนี้ภาษาจีนการท่องเที่ยวเนาะอยากจะช่วยนักท่องเที่ยวช่วยเพื่อนเราอะไรอย่างเงี้ยที่มาเที่ยวเมืองไทยนะเอาง่ายๆเลยจะช่วยอะไรก็แล้วแต่เราสามารถขึ้นต้นประโยคแบบนี้ได้เลยนะคะ我来帮您吧我来帮您吧จริงอันนี้หนินอันนี้พินอินหนินนะคะผิดกันนิดนึงแต่ไม่เป็นไรหนูเพิ่มหนูแก้เองได้เลยนะคะ我来帮您吧นะคะหนินนะตัวนี้ N I N เสียงที่สองนะคะหนินแปลว่าคุณหรือท่านเป็นคำสุภาพที่ใช้พูดกับลูกค้านะคะ我来อ่ะ我来เดี๋ยวฉันจะมาเดี๋ยวฉันมา帮แปลว่าช่วยหรือช่วยเหลือมันเดี๋ยวฉันจะมาช่วยคุณละกัน我来帮您吧我来帮您吧อ่ะเดี๋ยวฉันมาช่วยคุณ我来帮您吧我来帮您吧อ่ะแบบนี้เนาะที่นี่ช่วยอะไรก็แล้วแต่ตามสบายเลยแต่ว่าอันแรกเลย我来帮您吧อ่ะเดี๋ยวเรามาช่วยคุณนะคะ我来帮您吧อ่ะ欢迎来到泰国欢迎到泰国来อ่ะพอเขามาปุ๊บใช่ไหมปุ๊บเราออกสนามบินโหแบบหิ้วสัมภาระเยอะแยะมากมายเอ้ย你好欢迎到泰国来我来帮您吧แล้วเราก็เดินไปช่วยเขาเอ่อเข็นนู่นนั่นนี่ได้เลยหิ้วนู่นนั่นนี่ได้เลยเห็นไหมอ่ะก็เป็นประโยคที่เราได้ใช้กันบ่อยๆอยู่แล้วนะคะไม่จำเป็นจะต้องแบบช่วยเข็นกระเป๋าช่วยลากกระเป๋านะคะช่วยถือของเอ่อ ช่วยซื้อนะอะไรได้หมดเลย我来帮您吧อาจจะเปิดประตูก็ไอ้我来帮您吧ก็คือแบบเอ้ยเดี๋ยวช่วยช่วยเปิดประตูก็ใช้ได้เป็นประโยคที่ใช้ได้รวมๆใช้ได้บ่อยๆเลยนะคะ好大家会了吗แต่ keyword ก็คือคำว่า帮แปลว่าช่วยเหลือนะโอเคไหมอ่าเข้าใจแล้วกดหัวใจให้เราช่วยนิดนึงนะคะพิมพ์เลขสามเลยจะได้ไปต่อประโยคที่สามนะคะ第一句เมื่อกี้คือ欢迎到泰国来นะ Welcome to Thailand 对欢迎到泰国来欢迎到泰国来นะคะ Welcome to Thailand ต่อมานะคะก็จะเป็นประโยคที่สอง我来帮您吧我来帮您吧ถ้าเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนเราก็เปลี่ยนเป็นหนีได้我来帮你吧我来帮你吧แบบนี้ได้เลยโอเคไหมคะ好的那么我们来看下一句就是第三句พร้อมไหม准备好了吗น้องโบ第三句 OK 大家都想看第三句了我们来看第三句我来帮您拿行李吧我来帮您拿行李吧อ่ามาดูสิประโยคนี้เนี่ยคือเหมือนกับเมื่อตะกี้นี้เลยใช่ไหมคะประโยคที่สองที่说我来帮您แล้วลงด้วยปาแบบนี้เนาะ我来帮您แล้วลงด้วยปาแบบนี้แต่ตอนนี้เราสามารถใส่สิ่งที่เราอยากจะช่วยเหลือได้ไว้ข้างหลังคือตรงนี้我来帮您อะไรก็ได้ นะคะอย่างเช่น我来帮您吃吧เดี๋ยวเราช่วยกินแล้วกัน我来帮您开门吧เดี๋ยวเราช่วยเปิดประตูได้หมดแต่ประโยคนี้คืออะไร拿行李เพราะว่าเราวันนี้นะคะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับนำเที่ยวใช่ไหมใครเป็นไกด์นี่ต้องแบบเรียนรู้เลยนะคะหนาหนาแปลว่าหยิบถือเอาจับนะคะหยิบถือเอาจับเนาะแล้วก็行李行李แปลว่าแปลว่าอะไร行李กระเป๋าสัมภาระกระเป๋าเดินทางได้หมดจะแบบหิ้วแบบลาก都可以这就是行李行李所以呢或啊那个我来帮您拿行李吧我来帮您拿行李吧เดี๋ยวเราอ่ะจะมาช่วย ลากกระเป๋าเดินทางหรือว่าหิ้วหนานี่นะน่าจะไม่ใช่ลากแล้วแหละอ่ะนี่คือแบบเดี๋ยวฉันช่วยหิ้วกระเป๋าเดินทางให้นะกับช่วยถือกระเป๋าสัมภาระให้นะนะคะอืม โอเคมาใช่เลย行李คือกระเป๋าเดินทางเพราะโครงสร้างประโยคเนี้ยหนูสามารถนำไปประโยคใช้ได้ใช่ไหมเดี๋ยวเราช่วยกินนะเออมันเยอะนะโอ้โห点了这么多菜我来帮您吃吧อ่ะเดี๋ยวเราช่วยกินนะคะว่า这么多东西我来帮您เอ่อ我来帮您拿吧拿เฉยๆก็ได้เราช่วยถือใช่ไหมคะเออแบบ我来帮您卖吧สมมติเพื่อนขายของเออเดี๋ยววันนี้เราไปช่วยขายของอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือเพื่อนจะไปเข้าห้องน้ำเออเดี๋ยวเราช่วยเฝ้าให้นะคะ我来帮您看管อ่า看管ก็คือดู take care ให้หรือจะ看เฉยๆก็ได้我来帮您看吧您去上厕所吧我来帮您看我来帮您看吧你去上厕所我来帮您看吧ไปเข้าห้องน้ำเลยเดี๋ยวเราช่วยดูให้เนี่ยก็คือใช้ได้เยอะมากดังนั้นทุกครั้งเวลาที่ Poppy Yang 老师อะสอนประโยคกับทุกๆคนนะคะรวมถึงสอนคำศัพท์เราจะบอกเสมอว่าอย่าจำเป็นแบบท่องเป็นทั้งประโยคโดยที่หนูไม่รู้ว่าในประโยคนั้นนะแต่ละคำแปลว่าอะไรมันจะไม่มีประโยชน์เลยหนูจะได้แค่ประโยคเดียวคือฉันช่วยคุณถือสัมภาระ我来帮您拿行李吧แต่ถ้าหนูแกะคำออกมาหนูรู้ว่าโครงสร้างเนี่ยต้องใช้ยังไงแต่ละคำใช้ยังไงแปลว่าอะไรหนูจะสามารถพูดได้อีกเป็นสิบประโยคยี่สิบประโยคเป็นร้อยประโยคตามสถานการณ์ที่หนูพบเจอได้เลยนะคะไม่จำเป็นจะต้องเฉพาะมัคคุเทศก์นำเที่ยวพูดกับลูกค้าพูดกับเพื่อนพูดกับแฟนได้หมดเลยนะคะอ่า ครบสามประโยคแล้วค่ะ <laughs> อ้าวครบสามประโยคแล้ววันนี้สามประโยคนำเที่ยวเลยค่ะแต่จริงๆเกินแล้วนะนี่เราจะสอนไปกี่ประโยคแล้วคะ นะ我来帮你拿行李吧ใช่อ่านะคะไหนลองช่วยกันแต่งประโยคถ้าอยากจะพูดว่าเดี๋ยวฉันช่วยสั่งอาหารให้อ่าเดี๋ยวฉันช่วยคุณสั่งอาหารให้怎么说เออเพื่อนยังไม่มา你在哪了哎呀还没到呀 OK 那这样吧เดี๋ยวเราช่วยสั่งอาหารให้怎么说พูดยังไงเดี๋ยวเราช่วยสั่งอาหารให้โอ้พูดยังไงน้องปาได้ไหมเดี๋ยวเราสั่งอาหารให้ เพิ่งได้ยินแค่ประโยคเดียว <laughs> 医生你刚来是吧อืม อ่ะพูดไงลองนึกลองนึกค่อยๆนึกค่ะ อืมเดี๋ยวเราช่วยสั่งอาหารให้นะเออ我来帮您点菜吧อ่าพี่บอก我来帮您点菜吧น้องสอง <laughs> เพิ่งออกจากคอ เอช เอส เค สามก็เจอกันนะคะ我来帮您点菜吧对แมวก็บอก我来帮您点菜吧对了เก่งมากนะคะ很棒对很好อืมไหนคนอื่นล่ะคะได้ไหม嗯嗯还有呢还有什么我来帮你点菜吧 OK 那下一句นะอืมเอ่อเดี๋ยวเราช่วยไปซื้อกาแฟสักแก้วให้คุณละกันอ่ะเพื่อนหิวน้ำ累了渴了要休息了งั้นเดี๋ยวเราไปซื้อกาแฟให้เธอสักแก้วละกันนะ要怎么说呢ได้ไหมคะจะพูดยังไงดีนะจะพูดยังไงดีนะอืมได้ไหมคะ我来帮您点菜吧อ่าอ่าได้แล้วถ้าเกิดว่าเอ้ยเดี๋ยวเราไปสั่งกาแฟให้我来帮您买一杯咖啡吧อ่า我来帮您买咖啡吧我来帮你买一杯咖啡吧น้อง说我来帮你买一杯咖啡吧โอ้โหทุกคนเป๊ะมากนะคะ很棒真的很棒เก่งมากๆนะคะเก่งมากๆเลยอ่ะงั้นประโยคต่อไปนะคะประโยคต่อไปอ่ะพร้อมยัง我来帮您买一杯咖啡吧อ่ะถ้าสมมติว่าเพื่อนกรอกช้ามากเลยอ่ะอู้กรอกข้อมูลช้ามากเดี๋ยวฉันช่วยกรอกข้อมูลให้กรอกนะเดี๋ยวช่วยกรอกข้อมูลให้แบบสมมติจะเข้าเมืองจะอะไรก็แล้วแต่เราต้องกรอกข้อมูลเดี๋ยวฉันช่วยกรอกข้อมูลให้อ่ะเริ่มยากได้ไหมเดี๋ยวเราช่วยกรอกข้อมูลให้เออนะคะอ่ะ你拿你的护照来拿你的护照来อ่ะเอาเอาพาสปอร์ตมาเดี๋ยวฉันจะช่วยกรอกข้อมูลให้นะ要怎么说อันนี้นี่ถ้าเกิดใครไม่ได้ดูไลฟ์ก่อนๆเราซื้อไม่ได้แน่เลยอ่ะได้ไหมคำว่ากรอกข้อมูลคืออะไร会不会กรอกข้อมูล要怎么说อ่าได้ไหมอะคำว่ากรอกข้อมูลอะ我来帮你买一杯咖啡吧อ่ากำลังคิดอยู่ใช่ไหมเอ๊ะคำนี้มันพูดยังไงนะเออคำนี้มันพูดยังไงนะ我来帮你ไม่มีใครเขียนพิมพ์มาเลยอะเงียบกริบเลยอะเงียบกริบเลยอะ我来帮您填写吧มาแล้วคุณหมอมาแล้ว我来帮您填写吧อ่ะคนอื่นล่ะคะ其他同学呢拿你的护照来อ่ะ刚才说拿你的护照来我来帮您填写吧โอ้น้องนุชเจ๋งมากนะคะ我来帮您填填信息อ่ากรอกข้อมูลอ่ะได้หมดได้นะคะเออเออเออแล้วมีอะไรอีกมีอะไรอีกอ่ะลองดู โหพออ่ะเอาคำว่ากรอกข้อมูลก่อนคำว่ากรอกนะคะกรอกเนี่ยใช้คำว่าเถียนเฉียนะคะเถียนเฉีย我来帮您填写吧我来帮您填写吧อ่านะคะ信息คือข้อมูลไว้เลย帮您填写个人信息吧个人信息คือข้อมูลส่วนตัวใช่ไหมในพาสปอร์ตมันจะเป็นข้อมูลส่วนตัวอะไรเงี้ย我来帮您填写个人信息这样也可以เพราะฉะนั้นจะเห็นว่า เอ่อถ้าเรานะคะ อยากจะพูดภาษาจีนได้ทุกสถานการณ์ได้คล่องๆนะคะอย่าลืมคำศัพท์สำคัญมากนะคะแล้วก็โครงสร้างประโยคก็เป็นอีกหนึ่งส่วนที่สำคัญมากๆถ้าเราจำโครงสร้างได้แล้วเรามีคำศัพท์เยอะๆเราจะสามารถแบบพูดได้หลายประโยคอย่างที่เราซื้อให้ให้ให้หนูแต่งอยู่อย่างเงี้ยเออกรอกข้อมูลถูกต้องค่ะคุณหมอซื่อตรงเถียนเฉียคือการกรอกข้อมูลด้วย拿你的护照来我来帮你填写个人信息吧对非常好就是这样เพราะฉะนั้นเนี่ยก็กลับไปฝึกกันต่อได้เลยนะคะฝึกเยอะๆนะมีประโยชน์นะคะ อันนี้เนี่ยนะคะ ถ้าใครไม่มีพื้นฐานเราซื้อแนะนำปูพื้นฐานในคอร์สสามศูนย์หนึ่งก่อนในนี้ใครอยู่ในคอร์สสามศูนย์หนึ่งบ้างแต่บอกก่อนว่าคอร์สสนทนาภาษาจีนสามร้อยหนึ่งประโยคไม่มีนะไม่มีประโยคพวกนี้นะคะ没有นะคะ没有这些ไม่มีประโยคพวกนี้แต่ว่า คือหลายคนอะมาแบบยังไม่มีพื้นฐานแต่อยากนำเที่ยวก็จะมีคอร์สนำเที่ยวอยู่ภาษาจีนสำหรับการนำเที่ยวนะคะก็สามารถเรียนในคอร์สนั้นได้เหมือนกันแต่ว่าถ้าไม่มีพื้นฐานอะเราซื้อก็ยังคงแนะนำว่าเออไปปูพื้นฐานในคอร์สนี้ก่อนนะคะสนทนาภาษาจีนสามร้อยหนึ่งประโยคเนาะแล้วเราก็ค่อยไปต่อยอดในคอร์สต่างๆที่เฉพาะด้านมากขึ้น อ๋อคุณหมอลงใช่ 三百零一句ใช่ไหมคะเออพอแบบเรา คำศัพท์ได้ ไวยากรณ์ได้รูปประโยคได้ได้บทสนทนาอะไรอย่างเงี้ยเพราะในเล่มนี้นี่คือสอนละเอียดมาก เนี่ยมีหมดมีประโยคใช่ไหมคะ我是三百零一อ่ามีประโยคมีบทสนทนา นะคะแล้วก็มีแบบฝึกหัดให้ทุกคนได้ฝึกทำเนี่ยพอเราทำปุ๊บเราคำศัพท์แม่นมันทวนไปทวนมาเราก็จำได้ใช่ไหมคะแล้วพอเราไปเรียนคอร์สอื่นๆที่เป็นเฉพาะด้านเนี่ยอันเนี้ยคอร์สนำเที่ยวหนูก็สามารถพูดคุยสื่อสารได้เนาะอืมประมาณนี้อ่ะอ่ะอีกสักประโยคนึงดีกว่า ประโยคที่สี่ นะอันนี้จากคอร์สประโยคนำเที่ยวเลยนะคอร์สภาษาจีนสำหรับนำเที่ยวนะคะ车停在门口等着我们了车停在门口等着我们了อ่าอันนี้จะแปลว่าอะไรนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ ประโยคนี้จะแปลว่าอะไรอืม นะคะ แปลว่าอะไรเอ่ย นี่ไง车是รถ的意思车แปลว่ารถนะคะ车ก็แปลว่ารถนะคะส่วน ทำไมวันนี้ภาพยังอยู่ไหมคะนักเรียนคะ车แปลว่ารถนะถิงเนี่ยแปลว่าหยุดนะคะถิงแปลว่าหยุดนะอ่าถิงแปลว่าหยุดมัน车停รถหยุดในที่นี้แปลว่าจอดจริงๆถิงคือ stop นะคะรถจะหยุดก็ต่อเมื่อมันจอดใช่ไหมคะเพราะนั้นรถจอดอยู่ที่ใจแปลว่าอยู่ที่车停在อ่ารถจอดอยู่ที่ที่ไหนคะ门口门口คำนี้นะคะมีความหมายแปลว่าหน้าประตูนะคะหน้าประตูนะคะเขาเรียกว่า门口มัน在门口อยู่หน้าประตูนะคะ停在门口จอดอยู่หน้าประตูอ่ะ停在门口แปลว่าจอดอยู่หน้าประตูโอเคมาอ่ะจอดอยู่หน้าประตู就是停在门口โอเคมา ค่อยๆไปทีละนิดนะคะ然后呢จอดอยู่หน้าประตูทำอะไร等着我们了อ่ะคำกริยาที่สองคือ等等แปลว่ารอพอมีเจอเนี่ยมันเป็นตัวบอกว่า กริยาตัวนี้เกิดขึ้นแล้วยังคงอยู่นะคะยังจอดยังรออยู่อย่างนั้นน่ะรออยู่รอใครคะ我们พวกเราเหลอแปลว่าแล้วนะเพราะเป็นการเกิดขึ้นของเหตุการณ์แล้วว่า车停在门口等着我们了ประโยคนี้จะซับซ้อนนิดนึงนะคะก็คือรถเนี่ยมันจอดอยู่ที่ประตูรอพวกเราอยู่แล้วนะคะอ่า快点快点เร็วหน่อย车停在门口等着我们了อ่า车停在门口等着我们了ก็จะประมาณนี้นะคะ พอได้ไหม เออเนาะ โอเค非常好นะคะวันนี้เราก็แบบ เนาะมาสอนประมาณนี้นะคะให้ทุกคนได้เรียนรู้แล้วก็ทบทวนไปวันละนิดวันละหน่อยนะคะเนาะไม่อยากขาดอยากให้ทุกคนได้แบบเออมาทวนนิดๆหน่อยๆนะคะก่อนนอนนิดนึงนะคะแล้วก็ใครที่ นักเรียนคนไหนเอ่อยังไม่ได้ลงคอร์สนี่บ้างคะคอร์สภาษาจีนจากนิทานน่ะได้เรียนกันยังภาษาจีนจากนิทานนะคะ อืม นี่ เรียนยังคอร์สนี้ คอร์สนี้สนุกมากเลยนะ คอร์สนี้สนุกมากเลยไม่อยากให้พลาดเลยสอนไปแล้ว อี พี หนึ่งไงยังมี อี พี สองอยู่นะ他站在公司前边等着你好久了อ่ะเก่งมากคุณหมอเขายืนอยู่ที่นะคะโรงพยาบาลเอ้ยเขายืนอยู่ที่บริษัทใช่หน้าประตูบริษัทรอคุณตั้งนานแล้วอ่ะนี่นี่คอร์สเรียนจีนจากนิทานนะคะเนาะเนื้อหาก็จะแบบ น่าเรียนมากเดี๋ยวให้นักเรียนแอบแอบให้นักเรียนดูนิดนึง นี่ เนื้อเรื่องชื่อ对不起我错了ก็จะเป็นมินิทานสั้นๆนะคะเป็นนิทานสั้นๆนะเนี่ยให้โหลดดูฟรีเลยเนี่ยเนี่ยนิทานสั้นๆนะคะสำหรับเด็กเลยนะคะเป็นนิทานสอนนะคะนิทานคุณธรรมเนี่ยเราก็เรียนกันเนาะพอเรียนเสร็จปุ๊บเราก็จะมีการบ้านให้นักเรียนได้ฝึกพูดฝึกคุยฝึกอ่านการแบบนี้นะคะเนี่ยมีการบ้านมาฟังดีกว่ามาฟัง
对不起，我错了。辛苦忙碌一年，眼看就要丰收，玉米杆却全部倒在了田里，牛大叔伤心极了。动物们知道后，纷纷表示要抓住这个破坏者，好好教训一番。小象得知后，吓得躲在家门里不敢出门。象妈妈问小象：“你怎么不出去跟小伙伴们一起玩呢？”小象哇的大哭起来：“妈妈，都是我的错，可我不是故意的。”象妈妈摸了摸小象的头，柔声问道：“跟妈妈说说，发生什么事情了？”
อ่าเป็นยังไงบ้างเห็นไหมเรียนเราได้ฝึกอ่านนิทานด้วยนะคะเมื่อกี้คุณหมอน่ารักมากคุณหมอบอกว่าแต่จิ๋วจิ๋วจิ๋วเนี่ยเรื่องจริงไม่ใช่นิทาน <laughs> ใช่จริงแต่ตอนนี้มันไม่ได้ร้อยเก้าร้อยเก้าสิบตอนนี้หนึ่งพันสองร้อยบาทนะคะใครสนใจสมัครเรียนได้เลยแค่ หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นนะคะได้เรียนตลอดเลยไม่จำกัดชั่วโมงทั้งหมดสามเรื่องด้วยกันนะคะสอนละเอียดสอนสนุกเนี่ยอันนี้ของคุณหมอสาโอ้ยเล่าน่ารักมากอ่ะมาฟังกันมาฟังกัน
老师好，我来做作业。对不起，我错了。辛苦忙碌一年，眼看就要丰收，玉米杆却全部倒在了田里。牛大叔伤心极了。动物们知道后，纷纷表示要捉住这个破坏者，好好教训一番。表象得知后，吓得躲在家里，不敢出门。象妈妈问小象：“你怎么不出去跟小伙伴们一起玩呢？”
小象哇的大哭起来。妈妈，都是我的错，可我不是故意的。嗯。象妈妈摸了摸小象的头，柔声问道：“跟妈妈说说，发生什么事情了？”
โอ้ยน่ารักมากเลยเห็นไหมคะ มีแบบว่าเรียนแล้วแบบได้พูดด้วยนะคะอ่ะคนต่อไปคนนี้คนนี้วันนี้มีแต่หมอส่งการบ้านนะคะอ่ะดูสิฟัง
起
อันนี้เขียนเองเลยนะ คุณหมอเขียนเอง
辛苦忙碌一年，眼看就要丰收，玉米杆却全部倒在了田里，牛大叔伤心极了。动物们知道后，纷纷表示要抓住这个破坏者，好好教训一番。小象得知后，吓得躲在家里不敢出门。象妈妈问小象：“你怎么不出去跟小伙伴们一起玩呢？”小象哇的大哭起来：“妈妈，都是我的错，可我不是故意的。”象妈妈摸了摸小象的头，柔声问道：“跟妈妈说说，发生什么事情了？”
อืมโอเค เป็นยังไงบ้างอ่ะอันนี้ที่ส่งการบ้านกันมานะคะ ก็ทยอยส่งกันได้เรื่อยๆนะคะเนาะอันนี้เพิ่งเปิดคอร์สไงเพิ่งจะสอนไปเมื่อวันศุกร์นะคะนักเรียนก็จะทยอยทำการบ้านกันมาส่งนะคะอ่าก็ใครสนใจเนี่ยมาเรียนด้วยกันได้เลยสนุกจริงๆนะคะ แล้วก็ได้ความรู้
อะไรทุกคนรู้ไหมเอ่ยได้โหลดไฟล์มาหรือยังนะคะ สามารถโหลดเสียงก็คือว่า
เดี๋ยวให้เราซื้ออ่านให้ฟังดูเราซื้ออ่านไหม
เสียงนิ่งๆอีกหนึ่ง 一二三อีกสามหน้าเรามาครั้งหน้า เอาแค่นี้ก่อน
มันไม่รันแล้วอะสงสัยอ้าวงง ไปต่อไม่ได้อีกต่างหากอ่ะโอเคไม่วันทีโออดฟังเราซื้ออ่านจะอ่านแล้วให้ทุกคนได้ดูที่เราซื้ออ่านสักหน่อยนึงไม่ได้ดูเลย <laughs> ไม่กว้านชีนะคะ ก็เอาเป็นว่านะคะ ถ้านักเรียนอยากจะเขาเรียกว่าพัฒนาทักษะการฟังการพูดการเล่าเรื่องของตัวเองนะคะ และอยากได้คำศัพท์ที่คนจีนเนี่ยในครอบครัวนะคะ แล้วก็คนสนิทใช้กันในชีวิตประจำวันเนี่ย เราซื้อแนะนำคอร์สนิทานช่วยได้เยอะเลยนะคะ เพราะมันจะมีคำศัพท์หลายๆคำที่เออมันจะไม่เหมือนในแบบเรียนภาษาจีนที่เป็นการใช้ชีวิตทั่วๆไปเดินเล่นซื้อของช้อปปิ้งทำธุรกิจ แต่อันเนี้ยมันจะมีคำกริยาหลายๆตัวที่มันใช้ในชีวิตประจำวัน นอนห่มผ้าคลุมโปงวิ่งเล่นเด็ดดึงอะไรต่างๆ ตกใจหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย อยู่ในคอร์สนี้อยู่ในนิทานเรื่องนี้นะคะใครสนใจก็ทักหาทาง inbox ได้เลยมีคลิปทดลองเรียนฟรีนะคะตอนนี้มีสองคอร์สมีสอง step นะคะ step หนึ่งกับ step สอง step หนึ่งมีสามเรื่อง step สองก็มีอีกสามเรื่องตอนนี้สอนเรื่องที่หนึ่งอยู่นะคะตอนนี้คอร์สนี้ราคาพิเศษจาก สี่พัน บาทเหลือเพียงแค่ หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นนะคะเรียนจีนจากนิทานเพราะฉะนั้นเนี่ยใครสนใจรีบทัก inbox ได้เลยนะคะโอเคไหมอ่างั้นเดี๋ยววันนี้เราก็ เรียนรู้กันประมาณนี้อย่าลืมกลับไปทบทวนสี่ประโยคนี้ด้วยนะคะสามประโยคนำเที่ยวใช่ไหมแต่เราจะแถมให้อีกประโยคนึงนะคะนักเรียนก็ไปเรียนรู้ทบทวนกันได้เลยโอเคมานะเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะคะ明天见明天见นะคะแล้วเจอกันค่ะ再见สวัสดีค่ะ好的好的都是。